มึงบอกเขาโกงอยู่ดีช่วยชาวนาก็โกง
อืม
ของมึงนะประกันข้าวไม่โกงหรอวะ ประกันข้าวจ่ายผ่านโรงสีนะเอาตัวเลขข้าวก็ไม่มี
อืมลงสีก็คือพ่อค้าคนกลาง
เอาตัวเลขเมฆเมฆเหมือนประกันยางนี่เมฆเมฆขึ้นมา
อ๋อ
แล้วก็ไปสมคบกับพ่อค้าทางใต้ทางสิงคโปร์เนี่ยบริษัทก็แม่ง
ค่ะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย เก้าอี้ตัวเดียวนะและกระดาษแผ่นเดียว
อืม
เซ็นเองอะไรเอง
เซ็นชึกๆเออ
ของก็ไม่มีอันนี้จำนำข้าวมันมีของคือมีข้าว
อืมอืมอืม
มึงหาโกงแล้วมึงไม่โกงล่ะของมึงกี่ปีไม่เคยตรวจเผลอๆไอ้จุลินอะไรลักษณะวิสิทธิ์เผาโกดังก็มี
ค่ะ อืม
เผาทำลายหลักฐาน
อ๋อ
มึงอะโกงชัดๆเลยครับ
ค่ะ
ทีนี้หลังจากนั้นอีกยังมีนะ ช่วงรัฐบาลสมัครสุนทรเวชเป็นนายกเนี่ย
อืม ค่ะ
ทักษิณได้เดินทางกลับบ้าน กราบแผ่นดิน ก่อนขออนุญาตศาลเดินทางออกนอกประเทศชมการแข่งกีฬาโอลิมปิกที่ปักกิ่ง แล้วไม่กลับมาอีก มันตอนนั้นนะมีแผน มีการจ้าง sniper นะ
ใครจ้างคะ
คงจะเป็นเปรมหรือภูมิพลมั้ง ถ้าไม่ทักษิณเนี่ย ต้องออกนอกประเทศต้องหนีอ่ะ
หนีตอนนั้นเลยใช่ไหม
จริงๆไม่ได้ว่าหนีคุกอย่างเดียวหนีตายด้วย
ลูกปืนเออ
ทักษิณพูดเองนะครับ
คือแล้วเขามีสัญญาณอะไรบ่งบอกเขามีเซนส์อะไรว่าเขา
เขามีการข่าวดี
จะโดนยิง
ก็คุณฟังพระปิมินีมันสารภาพ
อืม
พันลบบอกไปคุยที่บ้านในปีมาลากุลมีอยู่7 คน
อืม
มีสุริจุลานนท์ ซึ่งต่อมามันเป็นอะไร มันเป็นนายกรัฐมนตรีฮะ
ค่ะ
แล้วมีประธานสันติกาคือชนิลิกิติทะมีพันลบ แล้วก็มีคนถามว่าทำไมไม่เล่นมันเลย ทำไมไม่ทำให้ทักษิณหายไปจากโลกนี้
อืม
อันนี้พันลบพูดเองนะ
ค่ะ
ทักษิณให้สัมภาษณ์ ไอ้ตาดูดาวเท้าติดดินเนี่ย บอกว่าช่วงที่มีเรื่องเนี่ยนะ ช่วงที่จะโดนคาร์บอมเนี่ย24 สิงหาเนี่ย เกือบทั้งเดือนเนี่ยนอนไม่เคยหลับเลยครับ
เนาะ
แต่นอนหลับคืนแรกก็คือที่นิวยอร์กไปประชุมสหประชาชาติ
<laughs> ไปไกลแล้ว
แล้วก็ได้ข่าวว่ามันยึดอำนาจแล้วพี่
เออ
ครับมีข่าวดีจะบอก
ไม่ทันแล้วพี่เอ้ย
พระเจ้าอยู่หัวยึดอำนาจแล้ว
<laughs> พระเจ้าอยู่หัว
นั่นเป็นคืนแรกที่นอนหลับ
พระเจ้าอยู่หัวเลยเหรอ
พระราชินีบอก ทักษิณ
ตักติ๋น
แม่ขอร้องนะ อันนี้แม่นะ แม่ใครครับ
แม่ใครครับ
แม่เศรษฐกิจไง
โอ้
จำเสียงแม่ไม่ได้นะฮะ
จำไม่ได้ครับเหมือนเป็ดเลย
คนกันเองนะ ทักษิณ
ครับ
เรื่องมาแล้วไปแล้วนะ
นะฮะ
ยังไงก็ทำใจ
ทำใจอะไรฮะ
ประสาทนอนแรดแล้วแต่จะเลือก 2-3 เดือนนะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเรียบร้อยกลับมานะ
กลับได้จริงๆเหรอฮะ
มึงก็ลองดูแล้วกัน อันนี้แหละครับคือ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ว่า อันนี้คือเรื่อง ที่เขาจะหาว่ากุกันขึ้นมานะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรครับคือคุณถูกกระทำก็กุ ยิ่งลักษณ์ช่วยชาวนาก็กลายเป็นโกง โกงแสนล้านใช้เป็นหมื่นล้านกูก็งงยิงว่ายิ่งลักษณ์ได้สักบาทไหม
โอ้โหน่ายิ่งล้างหน้าเสียมากเออ
ไม่ได้ก็จริงแต่ต้องรับผิดชอบนะมึงจะกวนตีนถึงไหนว่าทุจริตคืออะไรน้องแยม ทุจริตแล้วไม่ได้เงินมีด้วยเหรอวะทุจริต
โอ้
ทุจริตเชิงนโยบายไง
เออใช่
ส้นตีนทุจริตคือต้องได้เงิน ทุจริตเชิงนโยบายประชานิยมไม่มีวินัยการคลัง แล้วรัฐบาลไปทำพ่อมึงไง มึงใช้เงินเท่าไหร่ 3,000 ล้านในการเลือกรัฐบาล
อือฮะ
เสร็จแล้วบอกห้ามใช้เงินห้ามมีประชานิยม
อืม
แล้วมีกษัตริย์นิยมผิดไหมกูถามมึงฮะ
ก็นั้นก็ต้องผิดอะสิเออ
ไอ้ส้นตีน กษัตริย์นิยม 18,000 กว่าล้านแล้วเสียหายเท่าไหร่ประเทศชาติเสียหายเพราะไอ้กษัตริย์ครอบครัว
เดียวเนี่ย
ห่วยแตกเนี่ยนะ ประชานิยมผิดตรงไหนวะ
อืม
มึงเป็นกษัตริย์นิยมมึงไปอยู่กับมันดิ
อืมอืมอืม
กินเงินเดือนมันใครเลี้ยงมึง
ใช่ ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริง
ทุกวันนี้คืออะไรครับ ทุกวันนี้คือกษัตริย์นิยมใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น สารพัดเรื่องที่จะมาหมาป่ากับลูกแกะครับ ทำอะไรก็ผิด ไปปราบยาบ้าหาว่าฆ่าตัดตอนกูถามมึงนะ
เออเขาพูดกันเยอะมากเลยค่ะคุณลุงตอนนั้นยำก็ไม่รู้เรื่องอะไรแต่โอ้ทักษิณไม่ดี
เอาจำนวนนะ คุณเอาจำนวนมาพูดนะ
มันทำให้คนฆ่ากันเยอะไอ้เรื่องยาเนี่ย
เอาจำนวนมาพูด
ยาเสพติดเกลื่อนเลยค่ะว่า
ทำไมมันถึงต้องฆ่ากัน
เออทำไมล่ะคะขอเป็นขั้นเป็นตอนเลยค่ะเป็น
เพราะว่านะข้อที่หนึ่ง
step เลยค่ะ อ่ะ
ทักษิณเนี่ยแยกสลา
แยกสลายในด้านไหน
ยวงการยาบ้า
อืม
ผู้เสพคือผู้ป่วย
อืม
กิน3 เม็ด 5 เม็ด 8 เม็ดถือว่าป่วย
คือผู้ป่วย
เอามาบำบัด
แล้วติดมากกว่านั้นล่ะคะกินมากกว่านั้นน่ะก็ผู้ป่วยเหมือนกัน
ทีนี้ผู้จำหน่ายรายย่อยเอามาบำบัดนี่ประมาณ 300,000 กว่าคน
โอ้
บำบัดจนหายอ่ะ
อืม
รายย่อยใช่ไหม รายย่อยให้ความร่วมมือคุณซื้อมาจากใครหนูซื้อมาจากใคร
อ่ะ
อ๋อซื้อมาจากไอเสียคนนั้น
อ๋อที่ตำรวจเรียกขยายผลน่ะเหรอ
จับ ขยายผลครับ
อ่าค่ะ
อันนี้การเป็นพยาน
ค่ะ
ไม่เอาผิดการเป็นพยานด้วยนะ
อืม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 
เสียซื้อมาจากใคร อ๋อผมซื้อมาจากมาเฟีย อ่านการเป็นพยาน
อ่าอ่า
มาเฟียมือจะใครซื้อมาจากมาเฟอ
มาเฟอใหญ่กว่ามาเฟียนะอ่าอ่าอ่า
มันใหญ่มาก
เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆละอ่า
ซื้อมาจากใครชายแดนตรงไหน
อ่าถามมาเฟอใช่ไหมอ่า
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยตำรวจไปจับ
จับมาเฟอ จับไอ้คนที่ใหญ่กว่ามาเฟีย
ให้รางวัลคือยึดทรัพย์มันใช้ปปง
ปปง
คณะกรรมการปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยนะ
ปราบปราม อ่าฮะ
ยึดมาแล้วแบ่งเปอร์เซ็นต์กันเอาไปเลย 25% ยึดมาเท่าไหร่วะ ยึดมา 2,000 ล้านเอาไปเลย
แบ่งนี่ฝ่ายไหนกับฝ่ายไหนบ้างคะ
ตำรวจที่นำจับมึงไปกี่คนเลยฮะวันนั้นไปกี่คน
อ่ะ
25% สมมุติ
25
เอา 30% แล้วกัน
อ่ะ
30% 2,000 ล้าน
ค่ะ
600 ล้าน
อ่ะ
ไปกี่คน ผมไป10 คนครับเอาไปเลยคนละ60 ล้าน
อืม
ตำรวจมันก็เอาดิใช่ป่ะ
อ่าค่ะ
มันก็ต้องการจับตัวใหญ่
ค่ะ
ตัวใหญ่มันก็ต้องฆ่าตัวเล็กเพราะตัวเล็กเป็นพยาน
อ๋อตัวใหญ่มันก็กลัว
ไอ้มาเฟียก็ไปฆ่ามาเฟีย
อ่าอ่าส่วนมาเฟียก็กลัวมาเฟอร์ค่ะก็ต้องไปฆ่าไอ้นี่ต่อ
ไอ้ห่าเอ้ย เพราะสิ่งที่มันกลัวนะ
อ๋อ
สิ่งที่พวกพ่อค้ายากลัวที่สุดคือกลัวถูกยึดทรัพย์ครับ
ค่ะ
เพราะอะไรครับติดคุกไม่กลัวติดคุกมีเงินเนี่ยมันรวย
อืม
ถ้าคุณสมมุติว่านะไม่ต้องสมมุติหรอก
เอาเรื่องจริงเลย
คุณไม่มีทางไปติดคุกถ้าคุณติดคุกคุณไปถามพวกค้ายามันจะบอกคุณเลย คุณลองไปถามดูนะ พี่ ทำไมพี่ต้องค้ายา พี่ไม่รู้ว่ามันเป็นบาป กูก็รู้ไม่ใช่กูไม่รู้ แต่มันคิดดูนะ งวดหนึ่งนะถ้ากูรอดสัก5 งวด8 งวด กูมีเงินไป10 ล้านเนี่ย ใช่ไหม
ตั้งตัวได้
10 ล้านเนี่ยกูจะติดคุกกูเอาเงินไปยัดนู่นนี่เดี๋ยวกูก็ออก ขายอีก3 รอบนะกูได้เป็น100 ล้าน
อุ้ย
แล้วมันจะไปทำอะไรได้ ตรงนี้แหละครับมันทำให้คนกล้าที่จะเสี่ยงเพราะมันต้องการเงิน
อืม
แต่ทักษิณแสบมากทักษิณเล่นยึดเงินเนี่ย
อืมอืม
ยึดมันหมดเลยถ้ามึงแจ้งไม่ได้นะยึดหมดเลย
อืมอืมอืม
บางคนขอโทษนะครับ บางคนมันยอมติดคุก เพื่อลูกเพื่อเมียนะ
ค่ะ
ไอ้หนู มึงซื้อปอร์เช่ไปเลย พ่อจะค้าเฮโรอีนเพื่อมึงฮะไอ้เงี้ย
อืม
ทักษิณเล่นฉลาดคือยึดหมดเลย ตำรวจก็ขยันจับมีเงินรางวัลเพราะนั้นในพวกมาเฟียก็ไปจำกัดมาเฟีย
<laughs>
ขอโทษนะครับเก็บแม่งเลย เดี๋ยวสาวถึงเรา
อืมอืมอืม
ตรงนี้แหละครับคือสาเหตุของการฆ่าตัดตอน
อืม
ถามว่าตำรวจจะไปฆ่าตัดตอนทำเตรียมจะไปฆ่า ตำรวจมันต้องการตัวใหญ่เพราะมันต้องการเงินรางวัลที่ก้อนใหญ่ขึ้น โอ้ยนี่100 เม็ดเรื่องเล็ก1,000 เม็ดก็ยังเรื่องเล็กหมื่นเอาแม่งพวกไอ้ล้านเม็ดเนี่ย
อ่ะแล้วถ้าตำรวจเป็นมาเฟียซะเองอ่ะรับมาจากแล้วพอดีไอ้ลูกกระจอกที่โดนจับนี่คือรับงานมาจากกูอ่ะอะไรอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
ลูกน้องมันก็จะล้มเจ้านายมึงล้มเจ้านายมันก็ได้เป็นเจ้านายต่อแล้วก็ถ้ามีพยานหลักฐานมันก็ได้เงินเนี่ยเจ้านายกูไม่สนใจหรอก
อ๋อ
ทีนี้มันก็มีเจ้านายใหญ่
ก็เลยต้องฆ่ากันละอืม
เจ้านายใหญ่ก็อยู่ในวังแหละบางทีมันก็ไม่ชอบ
<laughs>
นะ คือไปมาภาพที่แสดงออกตอนนั้นน่ะ อันนี้แหละครับ ผมไม่ได้แก้ตัวนะแต่มันเป็นระบบมันเป็นอย่างนี้
อืม
ผมถามว่าตำรวจไปฆ่าแต่ตอนฆ่าทำไม ยกเว้นสิ่งที่น้ำแย่ตำรวจมันขายเองโอเคก็อาจจะมีบ้าง
ค่ะ
แล้วถามว่าเกี่ยวอะไรทักษิณตำรวจขายเอง
ก็เพราะทักษิณเข้ามาปราบไง
คือไอ้คนขายยานะ ในเชิงของ คนที่มีลูกเต้าติดยามันก็อยากให้พวกนี้ แม่งคิดหายไปปวกไปเลยใช่ไหมเพราะเขาเจ็บช้ำน้ำใจ
อืม
ขนาดพลเอกเปรมบอกว่า ผู้ค้ายาเสพติดคือคนทรยศชาติสมัยนู้นคุณไปดูนะป้ายคุณจะไปโคราชมีป้ายพลเอกเปรมเต็มเลยครับ พลเอกเปรมผู้ก่อนทักษิณอีกนะ
เหรอ
ผู้ค้ายาเสพติดคือคนทรยศชาติยกเว้นในหลวง
เอา <laughs> เอามันก็จริงอ่ะคุณพูดอย่างนี้คุณไม่มองในหลวงไม่ได้
คือมันเป็นอย่างนั้นครับ ไอ้เรื่องที่คุณทำนะ มันจะเลวหมดแล้วครับ
อือหือ
มันไม่มองว่าไอ้ที่ช่วยคนเป็นแสนแสนลูกเต้าเขาที่ติดยาแล้วเลิกได้เนี่ยคุณไม่พูดถึงนะ คุณพูดถึงว่าฆ่าตัดตอนซึ่งคุณก็พูดพล่อยๆเพราะถึงจริงๆแล้วมันเอาผิดไม่ได้เลยถามจริงทักษิณจะฆ่าไปทำไมวะ
นั่นน่ะสิ
ทักษิณไม่ฆ่าจริงทักษิณรับผิดชอบเป็นนายกรัฐมนตรี ไอ้มึงพูดแบบนี้กูถามมึงข้าราชการมีกี่แสนคน ใช่ไหม
ค่ะ
แล้ว คือเขาคุมนโยบาย ตำรวจจราจรมันไถมึงไม่ต้องไปขอเงินทักษิณคืนนะจริงไหม
อืม
คุณเคยโดนจราจรไถไหม
ยังไม่เคยนะ
ทำไมทักษิณคุณเคยไหมก็ไอ้คนฟังนี่เคยมันก็ไปขอทักษิณทักษิณผิดเลยจราจรไถเงินฮะ
ไม่เคย <laughs> เออนั่นน่ะสิ
ไอ้คนเล่นไพ่เล่นบอลตำรวจไถเงินพัดพงพัดพึง มันก็มีแหละครับไม่ใช่ไม่มี
อืมอืมมี
คุณต้องดูสิ่งที่เขาทำ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันได้ผล พอได้ผลปุ๊บก็เปลี่ยนไปอย่างอื่น ปราบได้ผลใช่ไหมฆ่าตัดตอน กองทุนหมู่บ้านได้ผลใช่ไหมอุ้ยชาวนาบางคนไปซื้อมือถือ
อืม
หนักหัวมึงซื้อมือถือ แล้วมึงก็มีมือถือแล้วเขามีไม่ได้หรอวะ
เออ อืมอืมนั่นน่ะสิ
แล้วมันกี่คนที่ซื้อ แล้วมันมีหนี้ศูนย์เท่าไหร่ซื้อมือถือไม่ซื้อช่างมาเถอะมึงจะซื้ออะไรก็เรื่องมึงแต่หนี้ศูนย์มันไม่มี
อืม
มันขยาย30 บาทตายทุกโรค คือเอาไอ้เรื่องดีมาพูดเป็นเรื่องเน่า แล้วสิ่งที่มึงทำเน่าๆก็กลายเป็นเรื่องดี
<laughs> เออเออใช่
ในหลวงนะพระเสโท4,000 พ่อมึงทำอะไร 4,000 โครงการ
เยอะมากเลยนะคะพูดถึง4,000เนี่ย
ประเทศอื่นกษัตริย์ไม่ทำโครงการเขาเจริญชิบหายประเทศนี้ทำแต่โครงการแล้วชิบหายอย่างเงี้ย
เอ้าก็เขาก็มองว่าในหลวงดีที่สุดในโลกไงดีโชคดีที่ประเทศไทยนี่มีในหลวงที่ขยันมากทรงเหน็ดเหนื่อยตรากตรำเพื่อ
มึงเหน็ดเหนื่อยในการไปถ่ายภาพกูถามว่ามึงไปกี่ครั้งแล้วไปทำไมกูถามว่าจากพระญี่ปุ่นเขาเจริญถามตรงๆนะแต่ว่าญี่ปุ่นกับไทยใครเจริญกว่ากัน
ประชาชน
ญี่ปุ่นเจริญกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะญี่ปุ่น
แต่พระญี่ปุ่นเคยมาดกมาถ่ายภาพอะไรพระเสโทใส่สูทเกี่ยวข้าวมีไหม
ยังไม่เคยเห็น
ถ้าถ่ายงั้นโดนด่าแม่เลยนะครับ
ทำไมอะคะเพราะอะไรอะคะ
มึงว่าเสือกอะไรเป็นหน้าที่รัฐบาล
จริงเหรอ
ใช่ ผมถามคุณนะไอโครงการมันคืออะไรโครงการคือการบริหารอำนาจมีสามอย่างบริหารนิติบัติตุลาการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นี่เวลาที่ออกกฎหมายตุลาการคือตัดสินคดี
อืม
บริหารรวมทั้งโครงการด้วยนะก็คือบริหารถามบริหารมาจากไหนต้องมาจากรัฐบาลครับ
อืม
ยกเว้นมึงจะทำเองอย่างคุณปวีณาหงสกุลมันก็ไปตั้งมูลที่อีกกูไม่ได้ว่าเลยใช่ไหม
ค่ะ
ช่วยเด็กช่วยมูลที่กระจกเงาก็ไปช่วยดิมูลที่นี่ เอาเงินประชาชนไปทำไม่ได้ครับ
อืม
เอาเงินประชาชนไปทำข้อที่หนึ่งนะคุณจะต้องโฆษณานโยบายก่อน
ว่า
โฆษณานโยบายแล้วคนเขาเลือกคุณด้วยนะประชาธิปัตย์บรรหารอะไรก็ว่ากันไปเลือก
อืม
แล้วคุณได้อำนาจ คุณต้องเสนองบนะ เสนองบสภาพิจารณาแล้วคุณก็ดำเนินแล้วก็มีการ คล้ายๆว่าสอบถามถามไถ่หรือว่าซักฟอกก็แล้วแต่
อืม ค่ะ
ทีนี้ของในหลวงมีไหมตั้งงบมึงไม่ได้ตั้ง
ไม่กล้า
มึงจะกล้าอะไรฮะ
ไม่ผ่านสภาด้วย
ไปวิจารณ์ได้ไหมโครงการพ่อมึง4,000 โครงการมีได้เรื่อง
<laughs> ไม่ต้องผ่านอะไรทั้งสิ้น
โครงการไม่แต่โครงการเนี่ยนะใช้เงินเกิน
เออ
เขาใช้กัน100 ล้านไอ้หาโฆษณาตั้ง500 ล้าน
เดี๋ยวค่ะคุณลุงก็คือแยมก็อยากจะรู้ว่าแล้วในเมื่อเราตรวจสอบไม่ได้ไอ้4,000โครงการเราไม่มีใครเข้าไปตรวจสอบแล้วเรารู้ได้ไงว่าไอ้โครงการที่เขาทำ4,000โครงการมันมีการแบบว่ามีผลประโยชน์ตามน้ำมีการอะไรทุจริตอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
อ่ะเราไม่ได้แล้วคุณลุงเอามาพูดได้ยังไงคุณลุงรู้มาจากไหน
รู้ว่าไง
รู้ว่า4,000โครงการมันใช้ไม่ได้จริงมันเป็นผลประโยชน์ตามน้ำของในหลวงนี่มันไม่โอเคไม่ work เงี้ยเรารู้ได้ไงว่าเขาโกง
ผมไม่รู้ว่าเขาโกงหรอก
อ้าว
แต่ผมรู้ว่า มันผิดหลัก
คือตรวจสอบไม่ได้นี่คือปิดผิดหลักแล้วใช่ไหม
ข้อที่หนึ่ง คุณไม่มีหน้าที่ผมไม่ได้ให้คุณทำ
อ่า ค่ะ
ข้อที่สองคุณทำให้รัฐบาลดูแย่
อืม
กษัตริย์มันแปลกมาชอบว่ารัฐบาล รัฐบาลอย่างงู้นงี้ไม่รู้เรื่องมันรู้อยู่คนเดียวนะ แล้วมึงรู้ได้ยังไง แล้วมึงไม่มีหน้าที่เลยแล้วเที่ยวหลายๆครั้งเที่ยวไปสอนครับพูดก็พูดภาษาคนไม่รู้เรื่อง
อืม อืม
วันนี้เราจะทำ คำว่าดีมันก็ ดีกว่าคำว่าไม่ดีคือมันสั้นกว่าคำว่าพูดกับพ่อมึง
ยิ่งฟังยิ่งงง
มึงจะพูดไปทำไม
เออ
คำว่าดีมันก็สั้นกว่าคำว่าไม่ดีไม่ใช่
สั้นกว่าคำว่าไม่ดี ก็มันก็สั้นกว่าอยู่แล้วไง
พูดอย่างนี้ยังพูดนะ การที่เราจะ มีความสุขเราต้องพอเพียง แล้วมึงนั่งรถอะไรไอ้โซนตีนนั่งรถอะไร
อะไรนะ
มึงแดกงบประมาณวันกี่เสือ
อะไรบักบักสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ไม่บัก การที่เราจะอยู่ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเสือตัวที่ห้า
นะคะ
เราเป็นแค่เห็บหมาก็พอ
ตัว41
อะไรของคุณเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่คุณแสดงเนี่ยนะ
เออ
ไม่ใช่หน้าที่ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่ง ว่าคุณทนไม่ได้
ทนไม่ได้ที่อะไรคะ
ที่มีคนเก่งกว่าคุณ
อ๋ออิจฉา
เพราะไม่ใช่คุณไม่เก่งนะแต่คุณมันเฮงซวยอ่ะ
เอ้า
คุณเป็นพระเจ้าอยู่หัวที่เฮงซวยที่สุดตั้งแต่ มนุษย์มีมานะ
ก็อยากสร้างภาพบ้างอะไรบ้าง
มึงอยู่นานที่สุดนะ ถ้ากษัตริย์องค์นี้ตายไปเมื่อ10 กว่าปีก่อนนะ จะจารึกในแผ่นดินเลย
ว่า
สมัยทักษิณนะฉลอง60 ปีครองราชย์
เออ
แต่เดินออกมาโดนรถ10 ล้อชนตายเปี้ยงโอ้โห
เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ประชาชนโชคดี
โอ้โหปรบมือกันเท่า
ประชาชนร้องห่มร้องไห้ท่านไม่น่าตายเลย แต่ตอนนี้อยู่ ท่านไม่ได้อยู่เลย ผมพูดตรงๆนะ ถ้าคุณรักในหลวงนะในหลวงน่าจะตายไปตอนนั้น
อืม โอ้โห
ตอนฉลอง60 ปีนะ
ค่ะ
ไม่ทันยึดอำนาจ
อืม
พอเป็นยึดอำนาจทักษิณสู้ใช่ไหมทหารไม่ฟังเป็น ถ้าในหลวงผมกลับไปได้นะ
ค่ะ
ขับ10 ล้อไปชนในหลวง ไม่ต้องตายเอาแค่คอขาดกระเด็น
เอาอย่างนั้น
ไม่รู้ว่าเป็นหรือตายแบบเพลง
โอ้โหนี่แบบว่า
เพลินพรมแดนร้อง ขับรถ10 ล้อชนในหลวงคอขาดกระเด็นไม่รู้ว่าเป็นหรือตายนะ วันที่ฉลองครองราชย์
เออ
60 ปีที่มีเจ้ามาเนี่ยนะ
เขาร้องกันเหรอ
คอขาดกระเด็นไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย พอดีเด่นกับเป็นมันคล้องกันยังไงเพลินพรมแดนเขาร้อง
เออเออเออ
รถมันสวนกันทีนี้ถ้าอย่างนั้นนะจะ บังเอิญคุณโชคร้ายอยู่ทำความเลว
อืม อืม
นับตั้งแต่วันที่19 กันยายน 2519 เป็นต้นมานะ
ค่ะ
ในหลวงเข้าเกียร์
อืม
5เดินหน้าสู่นรกลูกเดียว
โอ้ยดูนะคะแหมคำพูดเขาดีจริงๆ
นรกคือนาที่ยังไม่ได้ จะไปเกี่ยวข้าว
ปากคอนี่เลาะร้ายนะคะ
มันเป็นอย่างนั้นครับ คือตั้งแต่19 กันยา 2519 จนถึงวันนี้
อืม
ซึ่งในหลวงไม่รู้ตายไปแล้วยังแต่ช่างแม่มันเถอะตายไม่ตายเรื่องมึงไม่เรื่องกู
อ๋อ
มึงจะตายไม่ตายกูก็จะเหยียบมึงอยู่ดีแหละ นะ
ซ้ำใช่ไหมคะ
จะกระทืบซ้ำ
อ๋อ
10 ปีที่ผ่านมานี้ ได้พิสูจน์เห็นแล้วว่า กษัตริย์ภูมิพลผู้ยิ่งใหญ่
อืม
ไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลยมีแต่จะเตี้ยลงเตี้ยลง
สารวัน
มึงเอาชนะคนคนเดียวยังไม่ได้เลย
<laughs> ใครคะ
ทักษิณชินวัตร
นี
มึงไม่สามารถ่ดึงมันออกจากใจประชาชนได้
เดี๋ยวพี่ฟันธงกระดาษ
มึงจะใช้ลูกไม้อะไรก็แล้วแต่นะแต่เขาก็ยังเลือก
อืม
มึงก็ต้องร่าง
ค่ะ
รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงก็คือปราบประชาชน
เออ
นะมึงเขียนมึงไปเถอะ
ค่ะ
กูไม่เขียนแข่งกับมึงหรอก กูจะล้างพวกมึงให้หมดแผ่นดินนี้
อืมนะ
ง่ายๆ
จัดไป
กูไม่เถียงกับมึงหรอกรัฐธรรมนูญเพราะกูเขียนเองก็ได้
อืม
จะไปยากอะไร
ค่ะ
ใช่ไหม
โอเคค่ะก็เราจะมาพักเบรกช่วงแรกกันสักครู่นะคะก็อย่างที่คุณลุงเขาพูดไปนะคะเมื่อก่อนนะคะแทบจะตายแทนได้นะคะแต่ มาตอนนี้ตายซะได้ก็ดีนะคะก็เป็นอย่างนั้นไปนะคะก็เดี๋ยวเราพักอีกสักครู่นะคะกลับมาเจอช่วงที่2ของรายการเรื่องหน้าของเจ้าไทยค่ะ